เออจะเดินแม่หยุด หยุดหยุดยังอะไรลุง <laughs> มึงทายังนะโอ้ย เอา เอา เอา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  เอาเอาวิว มาครับสวัสดีครับสวัสดีแม่ซีทุกคนทุกท่านนะมาต่อกัน EP 2นะครับแม่ครับ มาแล้วถึกน้ำ หมดสิแบบนี้ละเอ้ยเนาะ ลืมเอากล้วยมาให้กินอีกแล้ว ไม่เป็นไรเราต้องเดินข้างหลังนะครับแม่ ไม่ได้ถ่ายตอนนั้นเจ้าเดินให้ชมทาง YouTube นานแล้วมีแต่ไลฟ์ TikTok เนาะ มาถ่ายให้ดูหนึ่งคลิป <laughs> ไปครับเดินออกกำลังกายนะวันนี้ก็จะเดินเร็วหน่อยวันนี้ 4 โมงกว่าๆนะครับออกเดินก็เดินแป๊บ เดินเท่าเดิมนะครับแม่เดินเท่าเดิม จะได้ไม่ได้มืดเนาะเวลาเดินพี่ดาวก็เลยเดินเร็วหน่อยนะครับวันนี้ นานสู้อีกแล้วกลับเลย โอ้ยเนาะ บันเทิงแท้บันเทิงแท้ ไปเลยนะไปเลยนะ นี่นะครับ2 ตัวร้อย 3 ตัวร้อยมาอีกแล้วจนเจ้าตื่นแน่นอนเลยวันนี้ ออกมาเลยไปเลยไปเลย เฮ้ย ไปเลยนะไปเลย นี่ เฮ้ยไป เฮ้ยเฮ้ยบ่ได้กินข้าวแรงเด้รถตัด บ่ได้กินข้าวแรงเด้ มาเดินแล้วทีนี้น้องก็จะตื่นนี่นั่นนั่น นั่น โม้ยเนาะ ลืมผูก ให้เจ้าไป ไปไปไปเจ้าไป เดี๋ยว <laughs> ไปเรื่อยๆครับเราก็จะดูด้านหลังนะครับแม่ พี่ครับเราก็จะดูด้านหลังนะครับ เพราะว่าไปข้างหน้าแล้วน้องจะดึงนะครับ ดูท่าเดินเหมือนกันไหม ให้ดูท่าเดิน เอา <laughs> มึงท่ายังนะโอ้ย เอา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  เอาเอาวิวนมาอย่างนางไปที่ละเจ้า วันนี้ไม่ดึงเท่าไหร่เนาะแต่รอดูช่วงมีหมาเห่าจะตกใจอีกไหมนะจันเจ้า
ทุ่งบุญฟ้าใส เราก็ถือน้ำขั้น เหยียดงานด้วย
เฮ้ยวันนี้สวยมากเลยยันเจ้าสวยมากเลย ไปเดินไปเดินไป
คอยจะไม่รู้เรื่องสุดแล้ว
ชิดขวาหน่อยลุงชิดขวาหน่อย ชิดซ้ายถ่ายเจ้าไม่ได้ สวยไหมคะแม่สีสวยไหมคะ เมืองสีออกสีจากบ้านพระพุทธล่างบ้านออกอยู่ สีเสาเฮียนพระพุทธ เฮ้ยจะเดินแม่หยุด หยุดยังอะไรลุง ไปไปไป ไปเลยจ้าไปเลยจ้า เด็กแว่นเด็กแว่น ดึงอีกแล้วเริ่มดึงแล้วนะครับแม่ ต้องหันนิ่งๆอยู่
เรามัน
มีหลายสีเฮ้าแล้วนี่ลุงเตรียมโต้ บ้านนี่หลายสีเฮ้ากัน ก็เรามากับพี่โรตัสนะครับสองคน บันเทิงแน่นอนนะครับ
มา ที่เดินเขานี่แหละ
บักปื้มทุกที่จันเจ้าปื้ม
ขี่บ่เป็นคนเก็บขยะ
โอ้ย
เขาจะคือบ่ขี่แซมสันขี่โรด
นี่โอ้ยย่อยอุ่นอุ่นอุ่น
ขี่โรดเว้ยยังดอกคาถาดี <laughs> ท่านเดี๋ยวเศร้าอยู่เนาะ
ง่ายเดิน ง่ายเดินครับ
เนี่ยเห็นไหมกินเหมือนของเดือนเลยแต่ทำไมเดือนมันไม่ย่อยใช่ไหม นี่ลีกินกันสิล่ะเดือนน่ะเวลาเก็บขยะ แต่บ่ย่อย
เอาคนนี้ก่อนนะแบบหมาก่อนนะ
แวะหาพ่อทองไหมเจ้าเราวันนี้ แวะหาพ่อทองอีกไหมเมื่อเช้าเย็นเจ้าก็มาหาพ่อทองคำนะครับ นี่ช่วงเย็นเราจะแวะหาอีกไหมเนี่ย
มันก็จะดึง
ไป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  นี่แหละตรงนี้หมาแน่นอนเลย
ไม่เรียนออกมาหลับ
ไปเจ้าไปเรา นิ่งๆนะวันนี้นิ่งๆนะ เมื่อวานไม่ค่อยนิ่งเลย <laughs> ถึงบ้านพ่อทองแล้วจ้า ถึงบ้านพ่อทองแล้วจ้า นี่นะบ้านพ่อทองคำก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไหนล่ะนี่นะครับ พ่อทองก็อยู่นู่นนะข้างในเห็นไหมครับ นี่เป็นเจ้าอันนี้ลูกของพ่อทอง ลูกของพ่อทองนะครับนั่นพ่อทองคำเองนะครับผม วันนี้หมาหาย น้องหมาหาย ดีมาก ถ้ามาแบบนี้โอเคไม่เห่าก็เรา ตีนุ้ยมากเลยจันเจ้า
ย่างทำนี่นะกำลังงามเจ้า ดึงมันยาว
ดึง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  เราตัดมานี่แล้วยางไปแหกยางไปแหกเขาเอาให้หนัง มาไหมมาไหม มาครับมาครับตอนนี้ก็ถึงบ้านเราแล้วนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ชมเนาะหมาเห่าน้องน้องตื่นมากเลยไม่อยากให้ชมนะแม่สีดึงคอแม่แป้ง <laughs> กว่าจะมาถึงบ้านได้เพราะวันนี้ไม่ได้เอาพี่เกาเหลาผูกนะครับก็จะยากๆหน่อยนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ถ้าถึงบ้านแล้วมีแต่เกียร์เดินหน้าไม่มีถอยหลังนะครับแม่นั่นนั่นนั่นกระถางตัวเก้าอีกแล้ว กระถางตัวเก้าอีกแล้วโอ้ยมึงกระถางก็คิดห้างเลยเหรอ
ถางบ่ปันไหนเลยสายยางคือ กระถางบ่ปันไหนดอกกระถาง
ไปแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเบื้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าดูจ้าดูจ้า ทาง
เดี๋ยวไปรักษากัน
ไปเดี๋ยวผมจะ ไปฟันขาช้างก่อนนะครับไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า